สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ วงศ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้อยู่ในสวนมะยงชิดครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่ามีการดูแลในส่วนของมะยงชิดอย่างไรบ้างสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แนะนำตัวหน่อยครับ
จันแรมฉัดกั้นจ้า
อ่าพี่จันแรมพี่จันแรมตรงนี้มะยงชิดเนาะ
จ้า
เขตตำบลอะไรครับ
ตำบลป่ากุมเกาะอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยจ้า
อ่าสวนมะยงชิดของพี่นี่ทั้งหมดกี่ต้นครับ
เจ็ดสิบต้นจ้า
เจ็ดสิบต้น
จ้า
นะครับอายุเท่าไหร่ละมะยงชิด
เจ็ดปีจ้ะปลูกมาเจ็ดปีแล้ว
อ่านะครับเมื่อกี้ผมเดินดูเที่ยวชมนะครับบอกได้เลยว่าดกสวยงามมากครับนะฮะ แทบจะมีเขาเรียกมีความดกทุกต้นเลยเนาะ
ทุกต้นเลยจ้ะปีนี้ติดทุกต้นเลยติด
มันแตกต่างจากทุกปีไหม
แตกต่างมากจ้ะเพราะว่าทุกปีไม่ติดครบทุกต้นจ้ะ
อืมนะครับ
ปีนี้มีทุกต้นเลย
อ่าเป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะฉีดโพธีไปค่ะ
นี่ฉีดฉีดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไง
ฉีดฉีดตั้งแต่เดือนสิงหาจ้ะประมาณยี่สิบวันฉีดครั้งหนึ่งสิบห้าวันฉีดครั้งหนึ่งจนมาถึง ออกช่อนี่แหละจ้ะ
อ
ต้องหืยุดอ่า
ม อืม ฉีดไปประมาณกี่ครั้งเนี่ยประมาณ
หกหกครั้งหกครั้งเจ็ดครั้งเลยจ้ะ
ประมาณนี้เนาะ
จ้ะประมาณเนี้ย
อ่า ทุกครั้งที่เราฉีดเนี่ยเราเห็นการเปลี่ยนแปลงต้นยังไงบ้าง
ต้นสมบูรณ์จ้ะ ต้นสมบูรณ์ดีแล้วเขาก็เตรียมตัว
อืม
ได้ดีแหละเพราะว่า
อืม
ใบดำอะไรเงี้ยมันเตรียมออกช่อดีที่สุดอ่ะ
อืม
จ้ะ
แล้วก็ออกมาให้เราเห็นอย่างนี้เลย
อ่าจ้ะ
อ่าช่วยบอกเราหน่อยว่าลูกความสมบูรณ์มันเป็นยังไงนี่นี่นี่ฮะ
ก็ดู สมบูรณ์ดีจ้าออกเป็นพวงๆเนี่ยเป็นกระโจมกระโจมเลย
อืม
ผิวพรรณสวยจ้ะ
ครับอืมนะครับก็ถูกใจแล้วแหละ
จ้ะ ถูกใจมาก
อ้าวเจ็ดสิบต้นเนี่ยหมดโฟทีไปกี่ซอง
หมดไปสองซอง
อืมหมดไปสองซองเนาะ
จ้ะ
นะครับความรู้สึกเราในการเอาโฟทีมาฉีดพ่นเนี่ยนะครับ มันอ่าเขาเรียกว่าอะไรลดต้นทุน
จ้ะ
นะครับได้ไหม
ได้
ได้ผลผลิตก็มา
อ่า มาจ้ะผลผลิตก็มาของก็ดีจ้ะ
อืม อืม
อ่า
อย่างนี้ใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้จ้ะ
แน่นอนเนาะใช้ต่อไปแน่นอน
จ้าใช้ต่อแน่นอน
อ่า
จ้ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็เหลือรอเก็บผลผลิตอีกอีกอีกประมาณกี่วันกี่เดือน
แล้ว ประมาณ ประมาณสักวันที่สิบเนี่ยคงจะได้แล้วเพราะมันเรื่อยๆหมดแล้วอ่ะ
อืม
มันก็สุกไวนะจ้ะ
ครับ
สุกไว
ปีก่อนๆไม่เป็นแบบนี้เนาะ
ไม่เป็นไม่เป็นจ้ะ
มันเป็นยังไงปีก่อน
มัน มันออกไม่เยอะไงมันออกไม่เต็มที่ไง
อืม ครับ
อ่าอันนี้เขาเต็มที่แล้วปีนี้
อืม
จ้ะแต่อยู่ที่ว่ามันจะติดหรือไม่ติดอะไรแค่นี้แต่ก็ขอให้ออกช่ออ่ะ
นะครับ อืม
คืออยากให้ออกช่ออย่างเดียวอ่ะอืม
อืมอืมนะครับ
จ้ะ แต่ได้ผลดีมาก
โอเค
ที่ตอนออกช่อเนี่ยได้ผลดีมาก
ครับ
จ้ะ
โอเคนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความประทับใจจากการเอามาฉีดพ่น
จ้า ประทับ จ้า
ในส่วนของมะยงชิดอ่าแล้วก็ใช้ต่อไปแน่นอนเนาะ
จ้าจ้า แน่นอน
โอเค
จ้า
นะครับวันนี้ผมณัฐพงษ์ วงศ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณคุณป้า มากเลยครับ เปิดสวนมะยงชิดให้เราได้เยี่ยมชมนะครับ
จ้ะ
อ่า ถามสุดท้ายเลยครับ มะยงชิดอันนี้พันธุ์อะไร
พันทูลเก้าจ้ะ
พันธุ์ทูนเกล้าเนาะ
จ้ะพันทูลเก้ามะยมชิดพันทูลเก้า
รสชาติความโดดเด่นมันเป็นยังไงพันธุ์นี้
กรอบหวานจ้ะ
อ่ากรอบหวานเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวเราจะได้กินแน่ๆ อ่า อีก อีกไม่นานนี้เองครับ
ไม่นานเลยจ้ะ
อ่า นะวันนี้ผมณัฐพงษ์ วันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อน สวัสดีครับ
จ้า